สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะพาเด็กๆมาร้อยเส้นร้อยเชือกกันโดยเป็นรูปฟันปลาแบบนี้เด็กๆเห็นฟันปลาไหมมันก็จะแหลมๆแบบนี้ใช่ไหมฟันปลาเราอะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาแนะนำอุปกรณ์ก่อนดีกว่าอ่ะจะมีเชือก อันนี้ภาพตัวอย่างการร้อย เออและอันนี้ การ์ดที่เจาะรูไว้เห็นไหมคะแผ่นที่เจาะรูไว้สำหรับร้อย อ่ะก่อนแรกเลยเรามาเตรียมความพร้อมกันดีกว่า อ่ะกำกำกำแล้วก็แบแบแบ กำกำกำแล้วก็แบแบแบเอามือจับแก้มซ้ายเอามือจับแก้มขวาแล้วก็นั่งตัวตรง โอเคค่ะอ่ะเรามาทำข้อตกลงกันก่อนนะก่อนที่ครูจะสาธิตให้ดูเนี่ย อ่ะเราต้องตั้งใจฟังไหมคะ ตั้งใจฟังไหม ถ้าเราไม่ตั้งใจฟังเราจะร้อยได้ไหมคะไม่ได้ อ่ะระหว่างที่ครูอธิบายเนี่ยเด็กๆพูดแทรกได้ไหม ไม่ได้แล้วก็พูดนอกเรื่องได้ไหมไม่ได้ใช่ไหม อืม อ่ะต่อไปอ่ะถ้าเด็กไอ้ข้อหนึ่งข้อสุดท้ายถ้าเด็กสงสัยอะไรให้เด็กๆยกมือเข้าใจไหมคะ อ่ะเดี๋ยวครูจะมาสาธิตการร้อยก่อนเลยอ่ะเราเอามือจับอันนี้เส้นหนึ่งใช่ไหม ครูจะแจกอันนี้ให้แผ่นหนึ่งแล้วก็อันนี้จะไว้ในกลุ่มของเราด้วยอย่างละสองแผ่นคือตัวอย่างอ่ะเดี๋ยวครูจะร้อยรูนี้ก่อนเลยเขาเพราะอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมคะ อ่าอ่ะเราจะร้อยก่อน อ่ะร้อยไปแล้วทีนี้เขาทะแยงขึ้นฝั่งรูนี้ใช่ไหมเห็นไหมรูนี้เราก็ร้อยมารูนี้ เห็นไหมแล้วเราก็ร้อยไปรูนี้ รูฝั่งนี้เหมือนกันเราก็ร้อยไปอีกร้อยไปก่อน แล้วเราจะกลับมา ร้อยไปเรื่อยๆร้อยสลับรูไปเรื่อยๆ เห็นไหม เราก็ร้อยกลับแหละนี่หมุนกลับแหละ เห็นไหมคะ เออ อันนี้ จะเป็นเส้นฟันปลา มันจะแหลมๆเหมือนฟันปลาใช่ไหม อืมอืมได้หมดเลยทั้งนั้นเลยค่ะอ่ะเห็นไหมคะเด็กๆง่ายไหมเอ่ยง่ายใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองทำกันเข้าใจไหมคะ อ่ะก่อนที่เราจะมาลองทำอืมก่อนที่เราจะมาลองทำเรามาทำข้อตกลงในการทำกิจกรรมก่อนนะ อ่ะข้อที่หนึ่งเลย เราจะส่งเสียงดังได้ไหม ไม่ได้ แล้วก็เราทำลายข้าวของอันนี้ได้ไหมไม่ได้ อ่ะเออใช่ ระหว่างที่เด็กทำกิจกรรมเด็กต้องมีความมั่นใจแล้วก็ตั้งใจจะทำเออเข้าใจไหมคะ โอเคเยี่ยมมากค่ะ อ่ะเรามาบริหารกล้ามเนื้อมัดเล็กกล้ามเนื้อมือแล้วอีกรอบหนึ่งด้วยเพลงอันนี้นะอ่ะกำกำกำแล้วก็แบแบแบ กำกำกำแล้วก็แบ แบแบ เอามือจับแก้มซ้ายเอามือจับแก้มขวาแล้วนั่งตัวตรงโอเคค่ะอ่ะวันนี้เราร้อยเชือกแบบไหนนะฟันอะไรนะ เออแบบฟันปลาใช่ไหมคะมันก็จะเป็นที่จับแบบนี้เหมือนฟันปลาเรา อ่ะ ที่เราร้อยแบบนี้บริหารกล้ามเนื้อมัดอะไรมัดเล็กเราใช่ไหมกล้ามเนื้ออะไรนะ กล้ามเนื้อมือ กล้ามเนื้อมือของเราใช่ไหมคะอ่ะวันนี้เด็กๆทำดีมากอ่ะชื่นชมนะคะอ่ะตบมือให้พวกเราเลยเยี่ยมมาก อ่ะเด็กคนไหนที่ยังร้อยไม่ได้หรือว่ายังไม่มีความมั่นใจก็ค่อยๆร้อยเข้าไปเข้าใจไหมคะ โอเคค่ะเยี่ยมมากค่ะขอบคุณค่ะ